สวัสดีคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คอกควายซำม่วงครับผม นี่ครับเราอยู่กับคุณแม่ คุณแม่อะไรนะครับ <laughs> คุณแม่ยำครับผม
คุณแม่เนียม
เดี๋ยวลูกสาวได้ดูคลิปก็คงจะคิดถึงบ้านนะครับ <laughs> คอกควายแม่เนียมครับ ดูควาย โอ้โหอ้วนมาก แบบอ้วนแบบตันปิ๊กเลยครับ คุณผู้ชม
แม่ไข่เท่าไหร่ปะไงกว่านี้เลยหลุดหลุดนิดหน่อยนึง
อืม
ไข่เขาสามหมื่นแล้วมันนี้เขาไปเลาะห้าตัวน้อยๆทองเนี้ยสี่หมื่นกว่าไว้สัก
โอ้
แม่ไข่ไม่ได้ไข่ควายแพงเขา
ครับ
บุกดราคาเป็น คันว่าไอ้ไข่ก็ไข่ไปเลย
อืม ฮอตยามจำเป็นก็ค่ายรถที่
เออยามจำเป็นก็ขายแล้วก็ขายไป
ขายได้ตอนไหน
ฮะ
สามตัวนี้ขายได้ตอนไหน
สี่ตัวแม่ออกนะจงว่าแม่ออกคัดไว้นะ
อืม
อันตัวงามๆนะค่ายเขาเบิด
ครับ
เขามาซื้อก็ค่ายให้เขาเจ้าของก็เลยค่ายอันกระบอกเทพเป็นได้แล้วเนาะเขามาซื้อเขาก็จะได้งามเนาะ
ครับ
<coughs> เลยเอาไว้ตัว
โอ้อันนี้ก็ถือว่าคักเติบอยู่ครับเนี่ย
ปกติควายน้อยขายตัวเท่าไหร่อ่ะแม่
ลูกหนึ่งลูกใหญ่ฮะพี่
อันนี้ภาษาที่เราคุยกันก็เป็นภาษาน้ำหนาวนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้คุณพ่ออย่างครับเนี่ย
อันผมพ่อสีนวลครับ
พ่อศรีนวล
ครับเขียนนามสกุลนะ
ครับ คอกควายสำม่วงนะครับ คุณผู้ชม
นี่
นี่คุณพ่อศรีนวล
ดูดูดูใกล้ๆนี่ครับนี่นี่ นี่
อืม ตัวนี้ซื้อวางได้ครับเนี่ย
ซื้อร้านต้องซื้อให้ครับซื้อว่า ตัวนั้นไอ้มีตัง
ตัวท่านมีตัง
ครับแม่มันซื้อหุ้มเงิน
อืม
นี่ยังไม่กินฮะ นี่ นี่ ตัวตัวนี้
อืม
สวยอยู่นะครับ ตัวนี้
โอ้งามจังเนาะตัวเนี้ย
ครับ
ลักษณะดีจังอะ
เออ
ถุงเท้า มีสร้อยคอ เห็นขนต่างทินสนมาครับนะ
ไม่สนหรอกครับไม่สนหรอก
มาสนมา
ครับ
ตัวใดพอขายแล้วครับนะ
ยังบ่ค่ายเด้อครับเพราะว่ามันเพราะว่าผมค่ายเป็นไล่แล้วว่า
โอ้
อันอันขวยประหลาดถึงจะเลี้ยงทันทีครับแบบนี้ก็ได้
เลี้ยงอยู่นะครับสองตัว
นะผมเห็นเยอะควายงามจังว่า
เป็นโครงการของนายอำเภอนะ
โอ้โอ้โอ้
เอามาให้ปลัดเลี้ยงสองตัว
โอ้ นายอำเภอคนที่หิมหิมว่าไม้นี่สิครับ
ครับคนมาไม่นะ
โอ้โอ้คนก็ชอบเลี้ยงควายก่อนละเนาะ
ครับเพิ่นไปทางเกษตร
โอ้โอ้
สนับสนุนทางเกษตรดีอยู่ดอก
โอ้ดีอยู่ แต่ก่อนผมก็มีเยอะเนี่ย
แต่ก่อนมีเท่าใดมีตัวครับ
โอ้มีอยู่ยับเข้าสี่สิบก็ขายไปนำนี้เลยก็ลูก้สาวก็บอกอยากให้เลี้ยงแล้วเพราะว่าเกแล้ว
โอ โอ้บ่แก่เวยยังหนุ่มๆอยู่นะ
บนมนุมครับมันหกห้าแล้วครับ
แม่นบ่ครับ
ครับหกห้าแล้ว
โอ้ หกห้ายังแข็งแรงอยู่เนาะ
ครับ
ย่างนำควายได้สบายเนาะ
ก็ได้สบายอยู่ แต่อยู่นี่กันสองคนกับตากับยายให้นั้นลูกก็ไม่อยู่นำจากคนหรอก
โอ้ โหแต่ก่อนสี่สิบกว่าตัววะติ
ครับไล่ ค่ายไปนำนี้เลย
จังได๋จำชื่อมันได้ครับหลายปานนั้น <laughs> จำได้อยู่บ่
ได้อยู่ครับ ครับ
นี่ก็บ่ได้ยักขายแล้ววะติ
ไม่จะขายเขาครับ แล้วไปเจ้าผมไปหาไปเบิ่งเจ้านั้นนี่ไงครับ
โอ
ไปเบิ่งข่อยให้ญ่ก่อนครับ
แม่นบ่ครับ
ใหญ่ครับอยู่อยู่นี่แหละครับ
โอ้ดีดีดีครับนะ อยากไปเบิ่งอยู่
ครับ
ส่วนหัวหน้าสรรพากรมา อยากได้ควายไปเลี้ยงจากตัวสนุก
ครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเพียคอกนั้นขยะก็จะแบ่งให้ครับเขาว่าเขามีเยอะ
นั่นเหรอ อืม
อยู่ใกล้ๆกันนี่นะครับ
วังวันเสาร์นั้นผมไปเบิ่งอยู่สารคาม
อืมไม่ใช่ไหนครับ
เป็นควายแคะตัวน้อยๆนึกว่าราคาทึกๆเข้าไปถามแล้วตัวละสามแสนห้า
เนี่ย โอ้
<laughs> ตัวน้อยๆเพียงเพียงเอวเพียงหัวเข่าเด้อ
ครับ
มันเป็นควายเผือกแคะนะครับ
ผมผมไปเห็นแล้วอันประหลัดเลี้ยงอย่างนั้นว่าควายน้ำเหอผมไปเห็นแล้วมันสูง งามดีแต่ควายน้อยอยู่
โอ้งาม ครับ
สูง
ลักษณะดีสองตัวนะ
นั่นนะครับเห็นแล้ว
เบิ่งสูงเบิ่งท้ายดีอยู่ดอกตัวสองตัวนั่นนะ
ครับ
พี่เช้าพี่เช้า
เออ
รู้ไหมควายชื่ออะไร
เออ
ควายชื่อ
เออ
เราจะออกอากาศได้ไหมเนี่ย
เออบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกเอากันกันบ่ได้ดอกบ่โดนดอก
อันนี้ตัวเมียตัวครับเนี่ยพ่อ
มาที่มา
ตัวเมียมันมีอยู่
อันอีน้ำหอมมันนะ
ห้าตัวครับนี่
อันออกตัวใดกัน
ห้าตัว
ตัวเมียห้า
น้ำหอมคอยเอาลูกแล้วตัวผู้ตัวเมีย
ครับมีตัวเล็กตัวหนึ่ง
อืม
ตัวเมียก็ตั้งชื่อให้
ตัวซื้ออันนี้อันมีตังอันอัน
ตัวนี้คือ
นี่ครับคนหมุนหมุนคนนุ่มเนี่ยื
อ ม
ตัวเมียเนี่ยมีเนี่ยมีตัวเมียตัวตัวเล็กมีตัวเดียว
แกนคอก
ตัวเมียตัวเล็กตัวเดียว
ครับ
นอกนั้นตัวเมียตัวใหญ่ๆนี่แมนเบิด
ครับ
มันมันหู้นะไม่ได้ขายออกเอาแกนคอก
โอ้คิดถึงอยู่นะเออเออว่าคิดถึงอยู่
อย่างแต่นอนนี่นะ
โอ้ย้ายมาอยู่นี่แล้วฮะนะ
ที่ทุ่งกินนะ
ไหน กันคอก
ที่ไรเป็นพ่อนะ
เออเนี่ย
พ่อ
ย้ายมาอยู่นี่จากหน่อยก็ได้ย้ายไปอีกแล้ว
นี่ย้ายไปนะครับ
ไปลมครับ
โอ้ โอ้ โอ้มาทำงานโยมเหือนี่โดดแล้ววะฮะนะ เอ๊ะคือวัดไป
เออ
คือวัดไม่ใครเห็นเหรอ
เอาวัน
มา
คนเนี่ย
สองปีสามปีแล้วมั้งพี่
เอ๊ะขึ้นมาเห็นจับบัวได้อะ
ครับ
น้ำหอมมันตั้ง
ไม่เห็นอยู่หรอก
โตแล้วปล่อยออกมาเนี่ย
เห็นอยู่แต่บ่บ่จับบัวได้
ครับ
นี่ก็ว่าขัดตัวแม่ให้อินข้าวเหนียวเนื้อ ข้าวเหนียวหมู
เพราะว่า เวลามีงานผมก็เห็นพ่อดูอยู่เด้แต่ว่าบ่รู้จักกันซื่อเนาะ
โอ้ ครับแม่นอยู่ครับ ได้อยู่เนี่ย
บัดนี้ก็ได้รู้จักกันแล้วเด้บัดนี้
ครับเออรู้จักกันแล้ว
นะตัว
อันนี้บอยนะครับ
โอ้บอยโอ้โอ้
บอย อยู่โรงพยาบาล
โอ้
อยู่โรงพยาบาลน้ำหนาวนี่แหละ
โอ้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 
ครับ
โอ้ ก็ไปดูเว้ย
น้ำหอมปล่อยออกมาแล้ว
เออโรงพยาบาล
ตั้งชื่อให้
มันก็ไปดู
ครับ
โอ
ตัว้
พอกันดูอยู่ฮักบ่รู้จักกัน
ครับแม่นอยู่
แต่ว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่
ครับ แต่แม่ก็ไปดู
นาว่าให้เอ๋ว่า
อันหลานหลานสาวอยู่กรุงเทพเพิ่นน่าจะตั้งซื้อให้ซื้อควายมันตั้งหมดนะ เออ
แม่ชื่อควายนี่ได้ใจแอดมินบอยมากครับคุณผู้ชม
เออ
นั่นงามกว่าลูกไปเบิ่งบ่
จะหาอย่าหาไปเบิ่งอยู่ ไปเบิ่งอยู่
ตัวบักใหญ่งาม ตัวพ่อพันธุ์นะพวกหัวแล้ว ใช่แสนกว่า
โอ้
ใหญ่จัง
วันนี้เราโชคดีครับคุณผู้ชม คุณพ่อกับคุณแม่จะพาเราไปดูควายตัวใหญ่ๆครับ
ไปนั่นปันไดหรอ
ควายพ่อพันธุ์ราคาหลักแสน เข้างามดีจังเนาะพ่อ
ครับ
หนึ่งคืออีกกับไร
ปกติมันอายุจากปีครับควาย
เอ๊ะมันอายุมัน
ไงสูงผู้ประเทศก็มัก
มันสิบสองปีก็บ่เป็นหยัง
เอาแต่อันเอง
ไม่ตายถ้ามันบ่เป็นโรคเป็นอย่างข้างงูบ่กัดอ่ะ
อืม ครับ สิบสองปีก็
อายุโดนอยู่
โอ้อยู่ได้โดนเนาะ
เป็น เขายี่สิบกว่าปีนะครับอายุมันยี่สิบกว่า จะเข้าสามสิบปี
อืม ครับ
จนไปบ่ได้เลย
โอ้
เท่าไหร่นะท่านถ้ามันบ่เกิดโรคบ่เป็นอย่างบ่อย่างบ่กัดมันนะ สามสิบกว่าปีนะอายุมันนะสูงสุดมันไปบ่ได้
รุ่นแปดเก้าปีนี่ราคาก็คือไปลิบแล้วเนาะเพราะ
ครับ
<laughs> ปีหน้าก็อีกได้จากตัวเนี่ย
เออมันก็ออกหมดนะครับออกหมดแล้วเนี่ยสามสี่แม่นี่จะออกหมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่ดี
อันนึงอันอันแม่นี่มันลูกมันงามตัวตัวแม่
อืม
ไปที่เฮา
แล้วผู้ใหญ่จักดังด้านนี่เอาไปนะครับนี่
ก็ว่า
อ๋อ
ผู้ใหญ่เนี่ย
มันไทยให้ญาตินะ
ครับ
โอ้โหมันงาม เขาเอา
อยู่บ่ฮู้หมอวัดเดี๋ยวแม่บ่ได้ไปเอายา
ปีหน้าอีกได้อีกหกตัวฟุนะวะ
ครับ
หกอยู่นี่จากตัวเนี่ย
เก้าครับ
อยู่นี่เกาได้อีกหกกับสิบห้าตัวโอ้ อีกไม่สองปีก็
เดี๋ยวจะขายได้เลยนะครับไปไปได้เลยนะครับ
ครับ อืม
ไปซื้อเกียร์ทำไม
จะเป็นน่าจะคอยว่ากันครับก็จะเอาอ่ะ
<laughs>
เออดึงของมาไอ้ตัวแน่แน่แน่
อย่าห่วงลูก
เออ
ของลูกเลย
อย่าห่วง
ผลแป๊กกินแป๊กง่าย
แปลก
ครับ เป็นใช่ไหมครับชอบไหม ชอบไหม
ชอบครับ
ใหญ่มันอีหยาวอยู่เด้เนาะ
ภาษาน้ำหนาวครับคุณผู้ชม
ชอบลูกตู่อ่ะ
ภาษาน้ำหนาวน่ารักครับคุณผู้ชม
เกาโดนๆนี่มันอีนอนลงปั๊บกดก็ก็ก็เด้อ
เออ
คุณผู้ชมภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือนี่อาจจะฟังไม่ออกเลยครับ
จะเพิ่น
เออเขาเกาเนี่ยก็ไปแยกเขาต้องหาเห่าหาอย่างห้าแล้วก็เกานำข้านำอย่างเขาเนี่ย
<laughs> แต่ว่าจังหวัดใกล้เคียงนี่น่าจะพอฟังออกอยู่ โซนจังหวัดเลยโซนอีสานอย่างเงี้ยครับ
เขาอีนอน แยกเตะห้องข้าเฮานอนลงบับแล้วก็โกนเกาะ
นอนลง
กอกเด้อ
น้ำหนาวก็อยู่ภาคเหนือตอนล่างครับคุณผู้ชม
นกตาน้ำเลงเอาชอบมาคีดน้ำ
บ่ค่อยมีหรอกบ่ค่อยมีหรอกเข้าใหม่
อย่างอย่าง
อันนี้อันนี้ท้องหรือยังวะ
ท้องนะครับ
ท้องท้องอีกแล้ววะ
ครับ
ตัวนู้น
ถือแล้วมันนั่นแล้ว
ได้ ลูกได้แค่เดือนกว่าหรือสองเดือนนี่ฮือแล้วนะ
จ้ะ
แต่ปัตตานีมันออกมา
บางทีบ่หาไปฮอดควบออกอะ
แล้วเรายังแบบเนี้ยขอไข่กันแบบใหญ่อะตัวใหญ่แบบ
ข้างก็ใหญ่ใหญ่จังนี่
เดี๋ยวบุป่าตัวแม่ผู้นี้ออกผู้นี้แม่มันออกไว้
ไงตัวนี้
ใหญ่ใหญ่
ตั้งอีป่านมอะ
ข้าบักใหญ่
ทรงดีจังตัวเนี้ย
ขอเมย์ก่อนได้แต่ไปขอเมย์
อืม
เมย์เมย์บอกผมว่าไอ้อะไรนะ ไปบ่อยๆแม่ก็ไปดุๆก็
โอ้ยขันไล่คือบางหันเมกับปั่นรถแนวมักตัวใดอ่ะ
<laughs>
<coughs> นี่ยัง
นี่น้องเมย์ถ้าดูคลิปอยู่พี่เชาจะมาเอาควายแล้วนะครับเนี่ย
<laughs>
<laughs>
แม่จะขายหมดแล้วนะที่
แม่จะขายพี่เชาแล้วเนี่ย
บนจมอยู่ว่าอยากกลับมาอยู่บ้านเหรออยากมาหาอะไรอยู่บ้าน
อัน
เจออย่างอยู่บ้าน
ลูกเคยฮั่น บางทีจะมาอยู่บ้านนี่ก็อีอีบอกให้หอขายอีเลี้ยง
สิเลี้ยงเอง
อีเฮ็ดนางอีหยังล่ะอีเลี้ยงควาย
อืม
พวกฮีไปเยอะเลยพวกไปพวกแม่นเหมือน
ก็มี
ไหนครับ
พวกไปพวก
แค่นี้นะฮีแม่นะ
อ๋ออยู่ที่นะ
ก็มีสาอยู่หุ่นนั่นสาล่างก็มีสาอยู่เฮือนก็มี
ในป่าพอดี
โอ้แมนเบิร์ดดีครับเนี่ย
ครับ
โอ้ฮอด
เนี่ยไปพวกไปพวกปลาไม้เหลียวไปพวก
ฮอดแล้วลองนี่ ปลาไม้หั่นกับโนนหั่นโนนนี่
เหลียวไปหุ้นไปหุ้นว่าหุ้นเนี่ยชาวข้าวเขาให้เขาเฮ็ดคิงนะปีนักมา
ว่า
โอ้ออมไปนู่นครับ
ย่างซื้อได้เบิดอ่ะ
ที่มาอยู่ประเทศคนละเพิ่นเฮ็ดปลาสงวน
มันขึ้นยังไง
ปล่อยเลี้ยงสบายเลยนะครับเนี่ย
ปลาจะได้มาติ ฮอดใด มงนึงก็ได้เบาหวาน
เออเสื้อให้กินอยู่สามให้กินอยู่สามเหรียญให้
อืม
น้ำย้อนตับแข็งตับพัง
กินอยู่สามหมื่น เหรียญเหรียญละหมื่น
โอ้ หลายโลกนะแม่
ก้น
เฮ็ดไหนลูก
แล้วก็ เขาย่านเป็นโดนไปย่านเป็นมะเร็งอย่างนะเขาเลยกินยาต้านไว้คือ
อืม
ยาต้านไว้
แต่บ่ถึงขั้นนางเหี่ยว
แล้วแม่น้ำหอมกลับมาสักทีวะ
แม่น้ำหอมบ่ใครได้กลับขันยามฮะนะแล้วว่าได้ยินว่าก้อนสงกรานต์นี่มาก้อนน้องอาทิตย์นึงว่าก่อน
สงกรานต์
นี่มาก้อนสงกรานต์เขาแล้วก็เวลากลับ
อื
ปีใหม่ก็ไม่ได้กลับหรอ
ม
บ่ยามเทศกาลบ่ใครได้กลับออก
แม่แน่ ไอเห็นกันชอบมันจะคนอันนี้
ครับ
คนบักใหญ่
อืม
กลับออกยาม
คนใหญ่ไอ้เนี่ย
โอ้งามงามคักตัวนะ
คุยกับพ่อเด้อ
ตัวนี้จากเซนครับนะ
เอ๊ะบ่ผมบ่ได้วัดเบิ่งอะครับบ่ได้วัดเบิ่ง
ร้อยสี่สิบต้องมีแล้วเนาะถูกไหม
ไหนตัวไหน
ครับ
ตัวเนี้ย
ครับ
ตัวนี้บอยากเข้าเข้าใกล้
ร้อยสี่สิบได้ไหมพี่พี่เชา
ได้โอ้ได้
ผมก็ว่าได้นั่นก็ได้ร้อยสี่สิบก็เขาก็ซื้อให้แพงนะ
ร้อยสี่สิบ
โอ้อ้วน
ไปเล่นผมอยู่ไหนเนาะ
อ้วนมาก
อันไหนครับ
ไปเล่นสระอยู่ไหน
อยู่เนี่ยครับนี่ไงนอนอยู่เนี่ยนอนอยู่นี่เลย
อ๋อเนี่ยเหรอ
เข้าไปปลากันนั้นแป๊บเดียวมันก็มาอยู่นี่
เอาพ่อแล้วมันทำไมข้างล่างมันมีน้ำอ่ะ
มีหมดเลยครับมีสระอยู่ล่างคนสองลูกอยู่ล่างพวกอยู่ป่าไม้ครับ
เอาถ้าถ้างั้นถ้างั้นก็สามารถขุดเป็นบ่อน้ำไว้ก็ได้นะ
ครับมีบ่อน้ำผมขุดไว้เยอะเลยเอารถมาขุดไว้เยอะมานี่ก็มี
ครับ
อยู่หัว ไปจะหาผมจะหาไปดูหวยนู้น
ไปดูคอกนู้น
ไปครับอยากไปอยากไปอยู่
ครับ ไป
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูควายพ่อพันธุ์ควายใหญ่ควายเงินแสนครับ ส่วน คอกของพ่อกับแม่นี่ต้องลาไปก่อนครับผม ไปเจอกันอีกคอกครับสวัสดีครับ